ปรมาจารย์หมัดแมวกันก่อน งานนี้เป็นข่าวดังในต่างประเทศ เป็นคลิปที่เป็นไวรัลมากในโลกโซเชียลมีเดียกระทั่งฝั่งไทยเองก็ยังมีนะคะ
Inches away from becoming dinner.
คุณผู้ชมเห็นแมวไหม สีดำนั่นแมวนะ และไอ้3ตัวหมาหมูนั่นเป็นหมาป่าค่ะ
This, that she realized the epic battle that took place right in her backyard.
หมาป่า พันธุ์นี้ไม่ใช่ ธรรมดาด้วยนะ หมาป่าโค โยตี้
Couldn't believe it.
หมาป่าโคโยตี้มันจะอยู่แถบอเมริกาเหนือ
We're still shocked. It was 2 days ago, and we still are still shocked.
คุณผู้ชมเชื่อ ไหมตัวมันไม่ใหญ่นะ
To see her little fur baby inches away from becoming dinner.
หมาป่าโคโยตี้แต่ เขี้ยวมัน
She scared the coyotes off, but it wasn't until she checked her security camera footage and saw this
แหลมมาก แล้วมันเป็น สัตว์นักล่า มัน ล่าได้ตั้งแต่แมวยันหมูป่าเป็น
that she realized the epic battle that took place right in her backyard.
อาหาร แล้วมันไม่ได้ มาตัวเดียวมันมากัน 3 ตัวแต่ทำไมเจ้าแม็กซ์ถึงสามารถสู้มัน
I couldn't believe it. We're still shocked.
ได้ขนาด
It was 2 days ago, and we still are still shocked.
นี้ไปดูกัน สำนักข่าว CBS Los Angeles เสนอ
To see her little fur baby inches away from becoming dinner.
ข่าวความกล้า หาญของเจ้าแมวเหมียวที่ชื่อว่าเจ้าแม็กซ์
She scared longingly at his
เจ้าแม็กซ์เนี่ยสู้กับหมาป่าโคโยตี้ตัวใหญ่ถึง
Walk outside and all of a sudden you see three coyotes just completely surrounding him.
3 ตัวพร้อมๆกัน แต่เจ้าของเจ้าแม็กซ์
To see her little fur baby inches away from becoming dinner.
นะคะ ก็บอกอย่างนี้ ค่ะว่าตัวเจ้าแม็ กซ์เองโชว์
She scared the coyotes off, but it wasn't until she checked her security camera footage and saw this that she realized the epic battle that took place right in her backyard.
เพลงหมัดแมว สู้หมาป่าจน หมาป่าล่า ถอยกลับไปจ้ะ โดยนะคะ เจ้าของของเจ้าแม็ กซ์ค่ะบอก งี้เธอเล่างี้ผู้หญิงคนนี้เธอเล่า ว่า
I couldn't believe it.
ตอนเกิดเหตุเนี่ยเธอกับ สามีนั่งดูโทรทัศน์อยู่ในบ้าน
We're still shocked. It was 2 days ago, and we still are still shocked.
ก็เห็นเจ้าแม็กซ์มันเดินฉุย ฉาย
Maya Guerin, a self-described cat creator,
หลัง จากนั้นเนี่ยเธอก็ลุกไปดูก็เห็นเจ้าแม็กซ์โดนหมาป่าโคโยตี้3ตัวล้อมอยู่ด้านหน้า บ้าน
still looks out longingly at his
ตอนนั้นเธอ ตกใจมาก เมื่อเห็นหมาป่า
Walk outside and all of a sudden you see three coyotes just completely surrounding him.
โคโยตี้อยู่ด้านนอกขนาดคนยังกลัวเลยเอาจริงเจอ หมาป่า
To see her little fur baby inches away from becoming dinner.
แต่สิ่งที่ เห็นแล้วทึ่ง คือเจ้าแม็ก ซ์ของเธอ ยืนประจันหน้ากับหมาป่า
She scared the coyotes off, but it wasn't until she checked her security camera footage and saw this
3 ตัว แล้วก็เริ่ม ไล่เจ้าหมาป่า ตัวใหญ่ที่เข้ามาใกล้ๆ
that she realized the epic battle that took place right in her backyard.
อย่างไม่เกรงกลัว ฟัดกันไปฟัด กันมา หมาป่าโคโยตี้พ่ายแพ้จ้ะแล้วก็กลับไปใน
I couldn't believe it.
อาณาเขตของตัวเองเจ้าแม็กซ์เนี่ยนะ
We're still shocked. It was 2 days ago, and we still are still shocked.
ตอนมันสู้เสร็จนะคุณผู้
Maya Guerin, a self-described cat creator.
ชม ถ้าคุณผู้ชมดูคลิปนะ มันย้วย มันยุรญาตเข้าบ้านมา ค่อยๆเดินเข้าบ้าน อย่างชิวๆ เจ้าของบอกว่าตอนมันออกไปมันก็ออกไปชิวๆ เงี้ยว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 ขู่เขาขู่เขา เสร็จแล้วหลังจากนั้นมันก็เดินย้วยเงี้ยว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 กลับมาโดยที่แบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีบาดแผล แต่หมาป่าน่าจะมีบาดแผลไป เขาบอกว่าที่มันเป็นแบบนี้นะ เจ้าแม็กซ์มันเป็นแบบนี้ เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยมันเป็นแมวเล่ร่อน มันเพิ่งถูกเก็บมาเลี้ยงเมื่อ 4 ปีที่แล้ว ชีวิตมันตั้งแต่โตมาจนถึงเนี่ยกว่าจะเจอเจ้าของคนนี้มันเล่ร่อนอยู่ในเมืองลองบีชอยู่ตามแบบชายทะเลถูกรังแกแบบเนี้ยมานานมาก มันจึงเป็นแมวสู้หมาป่าเหมือนแมวสู้คนเลยนะคะ